สิ่งนี้เราจะจัดเต็มเพื่อความอร่อย เราขายปริมาณเยอะ ไม่หวงของใส่ลงไปเพื่อให้มันเข้มข้นที่สุด จากน้ำซุปเข้มข้นอร่อยแล้วมาผสมกับน้ำปรุงของเราก็จะทำให้แตกต่างจากที่อื่นว่ามันอร่อยมาก สวัสดีค่ะ ชื่อพิดาค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยาวชามยักษ์คลองเจ็ดค่ะ พวกเราในครอบครัวพวกเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก ที่ไหนดังๆที่ไหนรสเด็ดรสจัดอะไรไปกินหมดก็เลยว่าขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละโอเคหลังจากนั้นก็ปรึกษากันเรียบร้อยก็เริ่มคิดสูตร จนได้คัดสรรมาเป็นรสที่ถูกใจทุกคนพร้อมที่จะทำการขายได้ ไปหาซื้อเรือมาทำจัดร้านจัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอชามยักษ์มา แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้ร้านเราดังขึ้นแบบโซเชียลมากชามยักษ์ แล้วเราก็มาคิดว่าชามยักษ์เนี่ยทำไงถึงจะเอาอยู่ คนกินแล้วถึงจะบอกต่อ โดยที่ใช้ปากต่อปากบอกคนมากินต่อได้ว่าอร่อยด้วยคุ้มด้วย เขาจะใส่อะไรก็บอกมาเลย เขาจะเอารวมหมูเนื้อ อย่างสูงสุดก็ได้สามเส้น แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแต่เราจะเน้นว่าลูกค้าร้านเราแบบเส้นเล็กคือสุดยอด ใครกินต้องบอกว่านิ่มลื่น คือเรามีสูตรของเราด้วย เส้นทั่วไปแต่เราจะทำให้มันนิ่มลื่นนุ่มอ่ามันเลยทำให้แบบกินแล้วแบบละมุน น้ำซุปของเราหรือวัตถุดิบต่างๆ เราจะคัดแต่สิ่งดีที่สุด เราอาศัยว่าเราขายปริมาณเยอะ ไม่หวงของปริมาณที่จะใส่ลงไปเพื่อให้มันเข้มข้นที่สุด เพื่อน้ำออกมาเนี่ยโอ้น้ำข้นดีจัง น้ำข้นดีจัง คือสิ่งนี้เราจะจัดเต็มเพื่อความอร่อย เราจะมีน้ำปรุงน้ำปรุงเฉพาะของเรา อันนี้จะเป็นความลับของร้านคัดสรรคือเราต้องใส่ถ้วยเอาไว้ ส่วนน้ำในหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ต่างหาก แต่ตัวเนี้ยต้องใส่ในชาม จากน้ำซุปเข้มข้นอร่อยแล้วมาผสมกับน้ำปรุงของเราพิเศษของเราเนี่ยมันก็จะทำให้แตกต่างจากที่อื่นว่ามันอร่อยมาก ตอนนี้มี สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ชามยักษ์ สองร้อยเจ็ดสิบ เกาเหลา ลวกจิ้มก็ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกกาเกี๊ยวเกี๊ยวทอดชามละยี่สิบ แล้วก็พี่ดาขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์คลองเจ็ดลำลูกกาด้วยนะคะ เปิด เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งปิดทุกวันพุธนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ ปักหมุดที่ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์คลองเจ็ดได้เลยค่ะ search แผนที่มาเลยได้เลยนะคะ มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ของเรานะคะ ว่าจะรสชาติอร่อยคุ้มค่ามากแค่ไหน เหมือนที่เขากำลังพูดในโซเชียลกันหรือเปล่า